มาดู HP ตัวนี้กัน อันนี้คือ HP เดี๋ยวดูหน้าตาเครื่องก่อน นี่หน้าตาแบบนี้ เป็น Pavilion นะ มาดูโมเดลก่อนมาดูโมเดล น่าจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันสะท้อนอ่ะโอเค อันนี้เห็นเลยโอ้ มันจะเป็นเครื่อง HP ที่เป็น CPU AMD เดี๋ยวแกะแยกกันเฮ้ย อ่ะ เช็คแล้วเบื้องต้นนะอ่ะลองโฟกัส ถ่ายไปก่อน อันนี้เช็คแล้วเบื้องต้น ตัวเครื่องเองเกิดความร้อนนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าความร้อนมาจากไหน ผมก็ลองรื้อดูแล้ว ดูอย่างดูซิลิโคนมาดูซิลิโคน ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนซิลิโคนแล้วหายใช่ไหมครับ แต่วันนี้จะมาทำคลิปก็คือว่าจะไป เช็คเรื่อง sink กันดู ว่า sink มันมีปัญหาไหม เวลาปิด เปิดเครื่องใหม่นะครับ มันจะแจ้ง System Heat เดี๋ยวผมขอ จริงๆแล้วเดี๋ยวเอาฮาร์ดดิสก์ออกก่อนแป๊บนึง โอเค เอาฮาร์ดดิสก์ออกนิดนึงแล้วก็ประกอบให้ดูก่อนดีกว่า อันนี้จะประกอบให้ดูแล้วก็ให้พัดลม หมุนให้ดูด้วย เราจะได้รู้ว่าเคสที่เจอมันเคสอะไร เอานี้ไปมับ โอเคเอา ฮาร์ดดิสก์ออกก่อน ใส่แบต โอเค เดี๋ยวขอเปิดเครื่อง ถ่ายไว้ เปิดเครื่องก่อนว่ามันหมุนไหมเนี่ย เปิดแล้วอะไม่ติด ติดนะ ไม่ติด ไม่ติดต้องหาอะแดปเตอร์ มาแล้วอะแดปเตอร์ มา กดหมุนก่อน โอเคพัดลมหมุน พัดลมหมุนแล้วเดี๋ยวรอ ตอนนี้ หน้าเครื่องก็ไม่ได้ขึ้นอะไร เพราะว่ามันไม่ได้ error แต่เดี๋ยวดู อุณหภูมิที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับอุณหภูมิเกิดขึ้นใต้ CPU นะฮะแต่ตัวปลาย sink ไม่มีเลย นะปลาย sink ไม่มี เกิดขึ้นแล้วเยอะมากเลยเนี่ย สังเกตนะครับใต้ CPU นี้เกิดเยอะจริงๆแล้วมันเกิดแบบนี้บน sink เนี่ยจะต้องแดงแล้ว แต่บน sink นี่วัดได้32แต่ข้างล่างนี่วัดได้50กว่าซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอสักพักแล้วก็จะดับเสียใหม่ก็ได้ สังเกตว่ารอบข้างนี่สีแดงหมดเลยนะ แต่บน sink นี่ไม่แดงตามตีแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไง อุณหภูมิ sink ต้องร้อนโอ้วันนี้ร้อนมากเลย ตัวเลข60กว่าแล้วนะ แต่ซิงค์ยังแค่40เอง60ตัว CPU มันทนได้อยู่แล้วเพราะว่า CPU มันจะทนได้ประมาณถึง 80-85 องศา แต่อย่างเงี้ย น่าจะไม่รอด โอเคเดี๋ยว เรามาวัดตรงปลายนี้หน่อย ปลายนี้เย็นเกิน เย็นเกินมากเลย นิ้วคนชี้นี่ยังจะร้อนกว่าอีก เอามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าแบบนี้นะ ชัดเจนอยู่แล้วว่าซิงเสีย เดี๋ยวผมจะไป test เอาลมร้อนเป่าอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับเคสนี้ไป test บนโต๊ะกัน เราจะถอดแค่ sink ไป ตามมา ตามมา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  ตามมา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 เอาอย่างนี้อ่ะ วางบนโต๊ะสกบงานบนนี้นะ ก็คือโจทย์ของเราอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ความร้อนตรงนี้ เราจะให้ความร้อนตรงนี้เราให้มันลงไปเราลงไปได้ไหม โอเคนั่นแหละให้ความร้อนเดี๋ยวเราจะให้ความร้อนในส่วนนี้นะครับความร้อนจะต้องออกมาในส่วนของปลายซิงค์ ตอนนี้ความ ร้อนของซิงค์สุทธิ auto shutdown เฉย แป๊บนึง กำลังเปิดเครื่องอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะให้ความร้อนของซิงค์กัน แต่มันต้องดูความร้อนโดยรวมของซิงค์ก่อน ว่ามันร้อนขนาดไหน อันนี้ความร้อนโดยรวมของซิงค์ ดูเหมือนมันร้อน เพราะว่าเขาเทียบกับตัวพื้นด้านหลัง เทียบกับพื้นด้านหลังมันเลยดูเหมือนร้อนซิงค์มันร้อน จำได้เท่าไหร่60 องศาเหรอ อันนี้จับได้60มันไม่ร้อนไปเลยมันไม่ร้อนถึงปลาย ดูที่สีขาว มันต่างกันด้วย โอ้จับไม่ได้ เดี๋ยวดูซิงค์ดีว่าเป็นไงหาซิงค์ดีก่อน อันนี้คือซิงค์ดี อันนี้คือซิงค์ดี ซิงค์ดีนี่อุณหภูมิเป็นไงดูดิ โอ้นี่แทบจะไม่แดงเลย อันนี้เป่ามันเป่ากระจอ จะดูอุณหภูมิ คือจริงๆแล้วผมจับได้เลยนะคือมันไม่ร้อนอ่ะ มันเทคง่ายๆคือเอาเป่าอย่างเงี้ย แล้วก็จับได้เลยคือมันไม่ร้อน อุณหภูมิก็ สีขาว38 39ประมาณนี้ ตัวสีขาวเนี่ยตัวสีขาว ไม่ได้ไม่ได้ มันดูไม่ออก ไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามา test อย่างเงี้ยง่ายๆ test manual ก็คือ มันเหม็นกินแล้ววะเนี่ย ก็คือส่วนนี้นะครับถ้าเสียนะถ้าเป็นอันเสีย ถ้าเป็นอันเสียเนี่ยเรา จับไม่ได้เลยคือมันร้อนร้อนมากนะครับ ส่วนถ้าของดี กดไปขนาดนี้นะครับแล้วก็เรายังจับได้ตามปกติเลยนะฮะ ครับนี่แหละคือการ test sink นะครับ ส่วนเอากล้องเหรอ กล้องมันยากกล้องมันต้อง test บนนี่ โอเคแค่นี้ปิด จริงแล้วเนี่ยมันละลายแล้วเนี่ยกดยัง เฮ้ยยื้อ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  โอเค ดูที่งานไว้ อันนี้ใช้งานได้ เฉพาะชิ้นนี้ไอ้ชิ้นเนี้ยใช้งานไม่ได้คือไปมัน หมด เขาเรียกอะไร หมดตัวน้ำยาเพราะนั้นเราจะเอาปลายนี้ลงแทนแล้วก็บิด ให้มันพอเข้าไป เดี๋ยวเราต้องทำ จัดพื้นที่กันอันนี้ร้อนมากนะ จัดฉากก่อนอันนี้ต้องไป โอ้ยร้อน ใช้วิธีการกดเอาก็ได้ แต่เส้นเนี้ยมันจะต้องเป่านานมากเลยเพราะว่า มันมีน้ำยาไประบายฝั่งนู้น สต็อปก่อนก็ได้แล้วค่อย ได้แล้วได้แล้วมันความร้อนมันเยอะเลย สังเกตที่ตะกั่วด้านล่างเห็นไหม ตะกั่วมันละลายแล้ว โอเคเราก็รอมันเย็น แต่มันเย็นนิดนึง ไม่มีพัดลมมาเป่า ความพร้อมเขาเรียกอะไรความพร้อมไม่มีเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเลยก็เลยอัดเอาไว้ อุ้ยร้อนมากนะ อุ้ยร้อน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  อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราดัดฝั่งนี้แล้วก็คอยมาเป่าฝั่งนี้อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวไป เจอกันตอนเสร็จเลยแล้วกันเพราะว่ามันถ่ายยากแต่ก็ถ่ายขั้นตอนที่ การเอาออกให้ชมแค่นั้นแหละโอเคแล้วเจอกัน ตอนเสร็จ